คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางแบ่งปันแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ด้วยความหวังดีจากมิว channel
สวัสดีค่ะมิว channel นะคะ สวัสดี FC ทุกๆคนนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 4 พฤศจิกายน 64 นะคะ วันนี้ก็มีแนวทางมาแบ่งปันอีกแล้วนะคะ เป็นแนวทางจากหลวงพ่อร่มโพธิ์นะคะ งวดก่อนก็เข้าเลขวิ่งนะคะ งวดก่อนก็เข้าเลขวิ่งนะคะ งวดนี้แอดก็จะตามต่อให้อีกนะคะ ท่านผู้ชมเพราะหลวงพ่อร่มโพธิ์ก็โทรมาแล้วนะคะว่าสูตรคำนวณเสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะมาแบ่งปันให้กับ FC ช่องมิว channel ได้นำไปพิจารณาดูได้นำไปเป็นแนวทางนะคะ ก่อนที่จะไปฟังเลขเด็ดจากหลวงพ่อร่มโพธิ์นั้นแอดก็ขอฝากช่องมิว channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อจะได้มีกำลังใจทำงานนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปเด็ดๆจากมิว channel นะคะ อยากได้เลขเด็ดกดเข้ามาดูที่ช่องมิว channel ได้เลยค่ะ เดี๋ยวแอดก็จะโทรหาหลวงพ่อร่มโพธิ์นะคะ ไปกันค่ะ
จ้า
ค่ะนมัสการค่ะหลวงพ่อ
จ้าจ้าจ้าเจริญพร
งวดนี้ก็จะมาตามต่อแนวทางจากหลวงพ่ออีกค่ะ
จ้า
สูตรคำนวณเสร็จหรือยังคะหลวงพ่อ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ค่ะ
ตัวเลขมันนั่นสมผัส
ค่ะ
อ่ะ
เตรียมพร้อมแล้วค่ะ มี5มี8มี2วิ่งบนล่างมี5กับ7แล้วก็เน้น5นะคะ
จ้า
แล้วก็จับคู่ให้มีทั้งหมด6ชุด มี57 75แล้วก็47 74 35 53 79 97 05 50 07 70เน้นให้3ชุดมี57 35 07แล้วก็3ตัวมี2ชุด3ตัวนี้เป็นเลขท้ายใช่ไหมคะหลวงพ่อหรือว่าเป็น
เลขท้ายก็ได้
อ๋อเลขท้ายก็ได้ใช่ไหมคะ
ได้
เอาไปซื้อเลขท้ายไอ้3ตัวหมุน4ครั้ง3ครั้ง4ครั้งอ่ะ
ได้
อันนี้ก็เป็นเลขท้ายเนาะเอาไปซื้อเป็นเลขท้ายลอตเตอรี่
ก็แล้วแต่ FC จะซื้อแบบไหน
ค่ะ แล้วแต่ FC จะซื้อแบบไหนซื้อเป็นบนซื้อได้หมดเนาะ
ได้หมด
ค่ะ
ในจำนวนเลขหลัก หรือเลขเด่น
ค่ะ
ที่หลวงพ่อจับให้
ค่ะ
ถ้าไม่ชอบก็จับอีกเอาเองก็ได้
จำนวนเลขหลักเลขเด่นนี่ที่ให้มา6ตัวนี้ใช่ไหมคะหลวงพ่อจับคู่เอาเองอยู่ในนี้เหรอคะ
ใช่จับเองก็ได้ถ้าไม่ชอบแบบหลวงพ่อจับให้
อ๋อ ค่ะ ก็จับ แบบ
ถ้า FC ชอบจับใหม่ก็จับได้เลย
ค่ะ อยู่ใน6ตัวนี้เราจับคู่เอาเองได้ใช่ไหม
ใช่
ค่ะ ถ้า FC ไม่ชอบที่หลวงพ่อจับให้ก็สามารถที่จะจับเองได้ในจำนวนเลขเด่นเลขหลักที่หลวงพ่อให้มา6ตัวก็จับคู่เอาเองชอบแบบไหนก็จับแบบนั้นเนาะ
ใช่ถ้ามีเลข ดังที่ไหนมาก็จับ คู่เอาเองอีกก็ได้
ค่ะ ส่วน3ตัวนี้ก็จะซื้อเป็นเลข อะไรนะเลขท้ายเป็นเลขท้าย3ตัวหมุน4ครั้งก็ได้หรือจะซื้อเป็น3ตัวบนก็ได้แล้วแต่ชอบเนาะหลวงพ่อเนาะ ก็มี
ใช่
360แล้วก็345ก็อย่าลืมตัดด้วยเนาะตัด
จ้า อย่าลืมตัดเมื่อก่อน ตั้งก่อนนะถ้าตัดก็จะได้
เพราะว่างวดก่อนไม่ได้ตัด950
ไม่ตัด
งวดก่อนไม่ได้ตัด950เสียดายมากๆเลยงวดก่อน950เข้าล่างมาเต็มๆเลย งวดนี้ก็ อย่าลืมตัด
ก็ขอโทษที่ปีนะงวดที่ผ่านมา
ค่ะ FC เขาไม่ว่าอะไรหรอกค่ะหลวงพ่อ เขาก็ชอบ แนวทางอีกเหมือนเดิมค่ะ งวดนี้หลวงพ่อมั่นใจมากไหมคะงวดนี้
ก็ 90%
อ๋อ 90% 90% เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
มีตัวไหนที่ชอบเป็นพิเศษไหมคะหลวงพ่อ
ก็มี5นี่แหละ
ที่เน้น
ชอบพิเศษ
มีห้า
ถ้าจับคู่ชอบจับคู่ก็คือ57
ค่ะ57 57 57ตัวเดียวเหรอคะหลวงพ่อที่เน้นให้เมื่อกี้
ถ้ามีตัวรองก็จะ54ก็ได้ตัวรอง
อ๋อตัวรอง54
ใช่
ตัวรอง54ยังไม่ได้เขียนเลยตัวรอง54
เขียนตอนนี้ก็ได้
ค่ะ
เดี๋ยวมีตัวรองมีตัวไม่รอง
รอง54ตัวเดียวเหรอคะหลวงพ่อ
ตัวเดียว
อ๋อรอง54ตัวเดียว
พอเลขงวดนี้ทำสองสูตร
ค่ะ
แล้วมันก็ชนกัน
ทำสองสูตรชนกันเลยใช่ไหมคะ
แต่ว่ามันสลับตำแหน่งกันอยู่เท่านั้น
ค่ะ อันนี้สูตรหนึ่งหรือสูตรสองคะที่หลวงพ่อให้มาลงคะเนี่ย
สูตรหนึ่ง
อ๋อสูตรหนึ่ง ค่ะหลวงพ่อ ก็มีแค่นี้เนาะของหลวงพ่อมีไม่กี่ชุดนะคะ ม
จ้า
ีทั้งหมดถ้ารวมตัวรองด้วยก็เป็น7ชุด2ตัวแล้วก็3ตัวก็มี2ชุดก็ให้ท่านผู้ชมให้ FC ได้นำไปพิจารณาดูเป็นแนวทางถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านได้นะหลวงพ่อเนาะ
จ้า
ก็สุดท้ายนี้ก็ให้หลวงพ่อ ช่วย อวยพรให้กับ FC ช่องมิว channel ด้วยค่ะ
ขอให้ FC นะ สุขภาพแข็งแรง
ค่ะ
แล้วก็ กดไลค์กด แชร์ให้ มิ channel ด้วย
ค่ะ
เยอะๆด้วยแล้วก็ เฮงๆไปด้วยกันงวดนี้
ค่ะ สาธุค่ะหลวงพ่อ สาธุขอให้เฮงเฮง
รวยๆด้วย
ค่ะ เฮงเฮงรวยรวยเลยนะหลวงพ่อเนาะงวดนี้
จ้าจ้า
ค่ะสาธุต้องขอขอบพระคุณหลวงพ่อมากนะคะที่แบ่งปันแนวทางให้กับช่องมิว channel นะคะขอบพระคุณค่ะ
จ้าเจริญพ
ค่ะสาธุค่ะ
ร